คุณรู้หรือไม่ นักกีฬาเพาะกายที่สูงที่สุดในโลกคนปัจจุบันคือใคร เขาคือโอลิเวีย ริสเตอร์ ฉายา The Dutch Giant เขามีความสูงถึง 7 ฟุต 2 นิ้วหรือว่า 218 เซนติเมตร ในช่วงวัยเด็กริสเตอร์เกิดสภาวะผิดปกติทางด้านบริเวณกระดูกอ่อนที่เชื่อมกับกระดูกหน้าอกและกระดูกซี่โครงหรือเรียกง่ายๆว่าสภาวะอกบุ๋มหรือว่าอกยุบและต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อทำการรักษา และเมื่อตอนที่เขาอายุ 19 ปี เขามีความสูงมากถึง2เมตร18เซนติเมตรแต่เขากลับมีน้ำหนักเพียง 80 กิโล ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่น้อยมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับความสูงของเขา เขาจึงตัดสินใจออกกำลังกายด้วยการยกเวทเทรนนิ่งจนผ่านไป 8 ปี เขามีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงจนจำภาพเดิมเมื่อก่อนแทบไม่ได้ทำให้เขาได้รับโอกาสเข้ามาในวงการเพาะกายและวงการบันเทิง จนได้ถูกจดบันทึกลงใน Guinness Book of World Record ว่าเขาเป็นนักเพาะกายที่สูงที่สุดในโลก แล้วยังได้เล่นหนังอีกหลายเรื่องตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปี 2025 และเรื่องล่าสุดที่แสดงนั่นก็คือเรื่อง Reacher ซีซั่นที่ 3 รับบทเป็นพอลลี่ ลูกน้องคนสนิทของมาเฟีย ที่พระเอกอย่างริชเชอร์ได้เคยทำงานด้วย และเป็นคนที่คอยที่จะซัดพระเอกอย่างริชเชอร์อยู่ตลอดทั้งเรื่องนั่นเอง